สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ผมมาเยี่ยม คุณพ่อกำนันประสงค์ สมปางครับกำนันตำบล
ครับ
ตาเบาอำเภอปราสาทครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมสวนก็ มาชม ที่คุณผลงานคุณพ่อปลูกไว้เยอะแยะเลยครับ พืชผักสวนครัวมีเกือบทุกชนิดใช่ไหมพ่อ
ครับก็มีแต่ไม่เยอะครับก็มีพอจะ กินเกือบทุกชนิดครับ
นอกจากพืชผักสวนครัวแล้วยังมีสมุนไพรด้วยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับสมุนไพรก็อย่าง
ครับ
พวกยาสมุนไพรแก้ไออะไรอย่างนี้
ด้านหลังนี่เป็นน้ำอะไรครับเนี่ย
เป็นน้ำลำห้วยเสนงครับ
โอ้ลำห้วยเสนงนะครับ
ครับ ที่ไหลมาจากเขตตำบลหนองใหญ่ และ
หลายทั้งปีเลย
ครับไหลทั้งปีผ่านแนงมุดหนองใหญ่ แล้วก็ผ่านตะเบาไปโคกยาง ไปเข้าเขตอำเภอเมือง
พ่อกำนันปลูกครับนี่
ปลูก ถั่วฝักยาวปลูกผักกาด แล้วก็พวกมะนาว
ครับนำไปชมหน่อยได้ไหม
ครับครับ
อ่ะไป
ได้ครับ นี่มะนาวก็เพิ่งจะปลูก ครับ
โอ้มะนาวกี่ต้นครับนี่
มะนาว3 ต้น สี่ต้น
นี่ต้นอะไรครับกำนัน
ต้นละมุด
ปลูกกี่ต้นครับละมุด
ละมุดปลูกหนึ่งแล้วก็มะม่วง สองอันนี้มะม่วง
ปลูกกี่ปีแล้วครับนี่โตแล้ว
เพิ่งจะปีไปซื้อมาที่เชื้อเพลิงนะ
อ๋อครับ
นี่ก็แล้วไอ้ มะปรางนี่ มะ
โอ้ฝรั่งอะไรครับนี่ฝรั่งจีนหรือฝรั่งยวน
ปราง มันจะเกิดอะไรสมุนไพรติกินกี่โมงที่ถ้า หาพันธุ์แปรถม
น้อยหนาหนังอ่ะ
ครับ
ปลูกกี่ต้นครับเนี่ย
ปลูกต้นเดียว
แต่กล้วยเยอะนะกล้วยอะไรบ้างอ่ะ
กล้วย สเกิลชั่วโมงเวียเตเจเจ กล้วยน้ำว้า
หลังนี้ปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกผักกาดแล้วก็ถั่วฝักยาว ตัวนี้ครับ
โอ้ผักกาดปลูกผักยาว
ก็ ครับแล้วก็ให้ มะเขือเทศ
น้ำไม่อดเลยนะอันนี้น้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำห้วยครับ
โอ้โห
น้ำห้วย
ไหนไปดูหน่อยที่น้ำลึกขนาดไหน
ว่าจะติด ปั๊มน้ำแล้วก็ดูดน้ำมาจากลำห้วยมารดไอ้พวกนี้นะ
โอ้น้ำไม่แห้งแล้วเนาะ
ไม่แห้งหรอก
ไหลทั้งน้ำอยู่เต็มทั้งปีเลย
ครับช่วงหน้าแล้งมันก็ลดหน่อยแต่มันไม่ถึงกับแห้งครับ
ครับต้นอะไร
ถั่วฝักยาวครับ
โอ้ปลูกเยอะเนาะ ได้กินหน่วยยัง
ไม่เยอะ ฮะ
ได้กินหน่วยยังครับ
ยังเพิ่งจะขึ้นราน
อีกกี่วันได้กิน
ประมาณ 2 อาทิตย์เองมั้งคิดว่า <laughs> ลำห้วยเสนงครับที่ไหลมาจาก ไอ้พนมดงรักจากแนงมุดนะครับลงไป
ลึกไหมครับลำห้วยนี้ลึกไหมครับ
ครับ ประมาณก็ไม่ลึกเท่าไรประมาณ2 เมตร 3เมตร
ลึกประมาณ2 เมตร 3 เมตร
ครับ บางทีก็3 เมตร
ไม่แห้งนะไหลตลอดทั้งปีเลย
ครับอยู่ทั้งปีเลยครับแต่ช่วงหน้าแล้งมันน้ำลดกว่านี้หน่อยครับ ไหลจากนี้ไปลงห้วยเสนงที่เมืองนะครับ
พ่อครับตรงนี้เป็นคอกอะไรครับเนี่ย
เป็นคอกเป็ดเลี้ยงเป็ดไข่ครับ
ได้เป็ดกี่ตัวครับ
เป็ด40 กว่าตัวครับ
ไข่วันละกี่ฟองครับทุกวันนี้
ไข่ช่วงนี้ลดนะครับแต่ก่อนวันละ30แต่นี้ลดเหลือวันละ15วันละ16
โอ้ขายเยอะๆอย่างนี้แล้วได้เอาไปไหนครับนี่
เอาไว้ไปฝากลูกที่ชลบุรีบ้างแล้วก็ถ้าไม่ได้เอาไปฝากก็ขายบ้าง
ครับคุ้มไหมเลี้ยงเป็ดคุ้มไหม
ก็ น่าจะคุ้มอยู่ครับพอดี ไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่ซื้อแต่รำซื้อปลายข้าวนี่หน่อยๆก็ให้มันกินไป ไม่ได้ซื้อ
ตอนนี้เป็ดยังอยู่ไหมครับ
เป็ดอยู่ครับพอดีปล่อยลงน้ำห้วยครับ
พ่อกำนันตรงนี้เป็นต้นอะไรครับ
ต้นมะแวงครับที่เป็นยาสมุนไพรยาแก้ไอเอามาจากพ่อที่ จังหวัดระยองครับ
อ๋อ
เอามาจากพ่อดอง
ดีไหมกินแล้วดีไหมเคยกินไหม
ครับยายเขากินดี
เอาไปทำอะไรครับมาไปกินยังไง
ถ้าไอ เป็นยาแก้ไอเอามาใส่กับเกลือจิ้มกับเกลือนิดหน่อยแล้วก็อมไปก็ อาการไอก็
ขับเสมหะ
หาย ครับ
อ๋อ
ที่ทางโรงพยาบาลอะไรครับก็เอาใช้อยู่ไอ้ มะแวงนะครับมันไม่ใช่มะเขือ
พ่อกำนันตรงนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไรครับนี่
กล้วยไข่ครับตัวนี้ครับ
โอ้ จนแก่แล้วนี่นะ
ครับครับก็ประมาณ15 วันนี้ก็คงจะได้
หวานไหมครับ
ครับหวานครับ
ได้พันธุ์มาจากไหนครับพ่อ
พันธุ์เขาน้องเอามาจาก ที่โบเชตนะครับ
โอ้ กล้วยไข่ปลูกประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
หลายต้นอยู่พอดีมัน แยกมันขึ้นก็มีลูกมีหนอมีอะไรมาก็ได้หลายต้นอยู่ครับ ตรงนี้มุมปลูกกล้วยครับมีกล้วยหลายชนิดอยู่ก็เลยไม่รู้จักชื่อมัน
อ๋อ ครับได้กินหน่วยบ้างยัง
ครับได้กินบ่อยๆอยู่ครับ
ไหนพาไปดูหน่อยสิว่า
มาทายอย่างนี้นะนี่ป่าอันนี้ มันออกช่ออยู่
ต้นยอด้วยครับ
ครับ
ปลูกกี่ต้นครับนี่
ต้นยออยู่ต้นเดียวครับแต่ก่อนมีสองต้นนี้ต้นหนึ่งตายแล้วเลือก
นี่ทำห่อหมกไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วเนาะ
ครับ
เคยห่อหมกกินไหม
ส่วนครับส่วนมากเอาแต่หนึ่งปลานะ
อ๋อ
เอาไปปูแล้วก็นึ่งปลา กินครับ
ขอบคุณคุณพ่อกำนันมากครับที่ ให้เกียรติพาผมเดินชม พืชผักสวนครัวในบริเวณบ้านนะคุณพ่อ
ครับ
ครับ ปลูกได้มากมายเหลือเกินผลงานก็ไว้ลูกหลานนะพ่อ
ครับครับ
ครับ ทำได้ดีมากก็
ในช่วง
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อกำนันมากครับ ที่สละเวลาให้เกียรติพาผมเดินชม บ้านอย่าง ครบถ้วน
ครับ
<laughs> พ่อยังแข็งแรงดีนะครับ
ครับ ครับแข็งแรงครับ
อ๋อใกล้เกษียณแล้ว
ใกล้เกษียณแล้วเหลืออีก7 เดือนครับ
โอ้
ใกล้แล้ว
อยู่จนเกษียณนะครับพ่อกำนันเนี่ยรับใช้
ครับ
ประชาชนชาวตำบลตะเบา
ครับเดี๋ยวก็จะได้พักผ่อนอยู่กับลูกกับหลาน
จะเลี้ยงหลานละ
จะ <laughs> เลี้ยงหลาน
คิดถึงหลานไหม
คิดถึงครับก็ไปไปมามา
วันนี้เสียดายครับไม่ได้เจอคุณแม่คุณแม่ไปเยี่ยมหลาน
ครับแม่ไปอยู่กับหลาน
ที่ชลบุรี
ครับที่ชลบุรี
ครับวันนี้ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับพ่อครับ
ครับครับไปโอกาสหน้าเนาะครับครับ